คุณผู้ชมเดี๋ยวกลับไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ที่จังหวัดปัตตานีเนี่ยมีรายงานบอกว่าตั้งแต่ช่วงค่ำที่ผ่านมาจนถึงช่วงเช้าตอนนี้คุณผู้ชมปริมาณน้ำยังไหลเข้าท่วมในพื้นที่ชุมชนโดยเฉพาะย่านเศรษฐกิจตอนนี้มีร้านค้าได้รับความเสียหายกว่า100ล้านค้าแล้วนะครับเดี๋ยวไปติดตามกับคุณติชิลาพุทธสารพันธ์รายงานสดมาจากอำเภอเมืองปัตตานีคุณติชิลาตอนนี้สถานการณ์น้ำในพื้นที่เป็นยังไงบ้างครับ
ต้องเรียกว่าหนักหน่วงจริงๆสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้รอบนี้นะคะโดยเฉพาะที่จังหวัดปัตตานีซึ่งเป็นสถานที่สุดท้ายที่ต้องรองรับน้ำจากพื้นที่จังหวัดยะลารวมถึงน้ำของตัวเองด้วยนะคะซึ่งฝนนั้นได้ตกสะสมค่ะ โดยตั้งแต่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาจนถึงช่วงเช้านะคะปริมาณน้ำในเขตพื้นที่เมืองนั้นยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งเมื่อช่วงเช้านั้นหลายๆพื้นที่ที่ไม่เคยถูกน้ำท่วมมาก่อนนั้นกลับมีน้ำท่วมค่ะไปดูภาพบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้ากันมาค่ะ ตั้งแต่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาจนถึงช่วงเช้านะคะปริมาณน้ำในพื้นที่เมืองปัตตานียังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะโดยระดับน้ำนั้นเริ่มสูงขึ้นตั้งแต่ช่วงค่ำนะคะหลังน้ำจากแม่น้ำปัตตานีเพิ่มขึ้นค่ะบวกกับน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องไหลเข้าท่วมพื้นที่เมืองเศรษฐกิจชั้นในของอำเภอเมืองนะคะทำให้ร้านค้านับพันร้านได้รับความเสียหายค่ะขณะที่เจ้าของร้านหลายแห่งพยายามนำกระสอบทรายมาวางกั้นนะคะแต่ก็ไม่สามารถกั้นปริมาณน้ำที่มีเพิ่มสูงขึ้นไม่ให้ไหลเข้าไปในบ้านได้ค่ะบางบ้านนั้นได้นำผ้ายางมาวางปิดหน้าบ้านเพื่อกันแรงกระแทกของคลื่นที่มาจากยานพาหนะที่ขับผ่านไปมาเพื่อลดความเสียหายกับสินค้าและร้านค้าของตัวเองนะคะแต่ว่าก็ยังทำได้ไม่ดีมากนักค่ะ โดยช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะคะพบว่าถนนเกือบทุกเส้นในย่านเศรษฐกิจสำคัญที่ตลาดสถานประกอบการทั่วไปโรงแรมที่พักร้านอาหารหรือแม้แต่บ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายอย่างหนักนะคะ ขณะที่การระบายน้ำออกจากเขตพื้นที่เมืองนั้นเป็นไปอย่างยากลำบากนะคะเพราะว่าปริมาณน้ำในแม่น้ำปัตตานีนั้นเต็มตลิ่งแล้วค่ะ โดยจังหวัดปัตตานีนั้นเป็นพื้นที่รองรับน้ำทั้งน้ำฝนที่ตกสะสมของตัวเองและยังต้องรับน้ำจำนวนมหาศาลที่ไหลมาจากจังหวัดยะลาผ่านแม่น้ำปัตตานีเพื่อระบายลงสู่ทะเลรวมถึงปัจจัยของน้ำทะเลที่หนุนสูงจึงไม่อาจระบายน้ำได้อย่างรวดเร็วนะคะทำให้ปริมาณน้ำที่ไหลอยู่และเข้าท่วมในพื้นที่เมืองปัตตานีขณะนี้ระบายลงสู่แม่น้ำปัตตานีอย่างช้าๆค่ะส่งผลทำให้ความเสียหายนั้นกินวงกว้างนะคะและขณะนี้ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลงค่ะ นอกจากนี้นะคะยังพบว่าในหลายจุดหรือว่าหลายพื้นที่ที่ไม่เคยถูกน้ำท่วมมาก่อนกลับมีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะทำให้หลายคนนั้นไม่คาดคิดขนย้ายเข้าของไม่ทันจึงเกิดความเสียหายจำนวนมากค่ะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นขณะนี้ก็คือบรรยากาศสดนะคะนี่เป็นใจกลางของจังหวัดปัตตานีซึ่งเป็นย่านสำคัญนะคะอย่างที่เห็นก็คือด้านซ้ายมือของดิฉันเป็นตลาดโต้รุ่งนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาดิฉันได้มีโอกาสขับรถตระเวนมาบริเวณนี้นะคะปริมาณน้ำนั้นยังไม่สูงเท่านี้นะคะแต่ว่าเมื่อช่วงเช้า กลับมาอีกรอบหนึ่งปริมาณน้ำนั้นสูงขึ้นตรงนี้นอกจากมีตลาดโต้รุ่งนะคะยังมีอาคารของเทศบาลเมืองปัตตานีนะคะมีธนาคารอยู่ด้านขวาค่ะแล้วก็มีในส่วนของห้างสรรพสินค้าขนาดเล็กนะคะในส่วนพื้นที่ตรงนี้ถือว่าเป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจชั้นในของจังหวัดปัตตานีปริมาณน้ำนั้นเพิ่มสูงขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งทางด้านหลังของดิฉันนั้นเป็นพื้นที่ของแม่น้ำปัตตานีนะคะขณะนี้ปริมาณน้ำนั้นเต็มความจุและได้มีการเอ่อล้นเข้ามาในพื้นที่และสิ่งที่น่ากังวลและต้องจับตามากๆเลยสำหรับวันนี้ก็คือมวลน้ำจำนวนมหาศาลจากจังหวัดยะลาที่จะไหลผ่านแม่น้ำปัตตานีเข้ามาในพื้นที่ปัตตานีนะคะซึ่งเป็นพื้นที่สุดท้ายก่อนที่จะมีการดันน้ำทั้งหมดนะคะลงสู่ทะเลแต่ว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้การระบายน้ำเป็นไปอย่างยากลำบากนั่นก็คือในส่วนของน้ำทะเลที่หนุนสูงมาตั้งแต่ในช่วงกลางคืนที่ผ่านมาถือว่าปัตตานีวันนี้นะคะจะต้องมีเป็นพื้นที่ที่ต้องลุ้นหนักทีเดียวค่ะสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ติชิลาครับดูจากที่คุณติชิลารายงานไปคุณผู้ชมปัจจัยหนึ่งหลักๆน่าจะมาจากเรื่องของน้ำทะเลหนุนสูงเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเมื่อวานเนี่ยคุณติชิลาบอกว่าลงพื้นที่ไปน้ำยังไม่สูงเท่านี้ปรากฏ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ว่าพอไปดูช่วงค่ำจนถึงช่วงเช้าเมื่อสักครู่คุณผู้ชมน้ำท่วมสูงเพราะว่า1
อืม
ทุ่มที่ผ่านมาน้ำทะเลหนุนสูงทีเนี้ยหลังจากนี้แหละน่าจะเป็นนาทีทองละพอน้ำทะเลลงการระบายน้ำน่าจะต้องทำอย่างเร่งด่วนนะครับ
อืม ค่ะตอนที่คุณติชิรารายงานคุณผู้ชมฝนยังไม่ตกนะคะแต่ว่าช่วงวันสองวันที่ผ่านมาที่คุณติชิราอยู่ในพื้นที่เนี่ยคุณติชิราเนี่ยรายงานท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะดังนั้นต้องติดตามด้วยนะคะว่าวันนี้ปัตตานีแล้วก็ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้พื้นที่อื่นๆจะยังคงมีฝนตกลงมาอีกหรือไม่ด้วยนะคะ